อ่ะวันเกิดหน่อยค่ะที่ผ่านมาไป
วันเกิดเป็นไง
ครับ
ทำบุญมาไถ่โคกระบือ
ใช่ครับก็เอาบุญมาฝากทุกคนนะครับไปไถ่ชีวิตโคกระบือมาวันเกิดเนาะแล้วก็จริงๆพี่ทำทุกปีแล้วก็ปีนี้เป็นปีที่7ที่พี่ได้ไถ่ชีวิตน้องโคกระบือแหละ
อืม
ครับก็ชื่นใจครับในเริ่มเป็นการเริ่มต้นปีที่ดีมากๆครับผม
อันนี้ก็คือทำร่วมกับแฟนคลับด้วยใช่ไหมคะ
ทำร่วมกับแฟนคลับด้วยใช่ครับแล้วก็มีแม่หนูชนลำพีไปด้วยเกือบทุกปีเลยครับแล้วก็ นั่นแหละครับปีนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเริ่มต้นปีแบบนี้แล้วก็ดีใจมากที่ละครเรื่องนี้ก็ได้ออนด้วยเหมือนกันต้นปีเลย
อืม ตั้งเป้าชีวิตปีนี้ยังไงบ้าง
ปีนี้เหรอฮะ เรื่องสุขภาพครับเพราะว่าปีนี้ก็ปีเบญจเพสด้วยเนาะ
เออ
แล้วก็รู้สึกว่าเรื่องการเดินทางเรื่องการบินเรื่องการอะไรอย่างเงี้ยก็ต้อง save ตัวเอง อย่าแบบไปทำอะไรไม่รู้แบบซุ่มซ่ามอะไรเงี้ยฮะครับผม
เออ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 จริงๆเราก็กลัวเรื่องอะไรแบบนี้
เรื่อง เบญจเพส
จริงๆก็ถือด้วยครับแต่ว่าเอาจริงๆมันอยู่ที่ใจเราแหละเนาะแล้วก็ความระวังของเราไม่ใช่แบบเดินไปไม่ระวังอะไรเลยอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าต้องระวังมากขึ้น
เออ อืม ต้องไปไหว้องค์ทงองค์เทพไหม
สวดมนต์อยู่บ้านครับผมส่วนมาก
อืม
แล้วก็ <laughs> ส่วนมากก็สวดมนต์นี่แหละครับสวดมนต์แล้วก็ทำบุญได้ ถ้ามีโอกาสก็ทำบุญตลอดครับประมาณนั้น
อื ม
แสดงว่าเราก็ค่อนข้างเชื่อแบบเรื่องนี้พอสมควร
ก็จริงๆเราเคารพไว้ก็ดีกว่าเนาะก็จริงๆมันคือสติในการใช้ชีวิตแหละก็เบญจเพสมาอย่างหนึ่งก็คือเราถ้าเราเชื่อว่าเรามีสติอยู่ตลอดเวลาอะไรก็ไม่เกิดขึ้นหรอกครับผมคิดว่านะ
ไม่ใช่ว่าผู้ใหญ่ spoil แบบผู้ใหญ่บอกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเหรอ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันเป็นแบบความรู้สึกส่วนตัวมากกว่าว่าเฮ้ยเราก็ใช้ชีวิตแบบที่มีสติมากขึ้นสิแค่นั้นก็พอครับผม
มีเครื่องรางอะไรที่เราพกแล้วมันรู้สึกติดตัวไหมแบบให้เราแบบ
อืม
แบบให้อุ่นใจ
สบายใจเออให้อุ่นใจขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมีพระอยู่แล้วครับถ้าแบบสายงานพี่ก็พระพิฆเนศอะไรอย่างนี้
อ่า
ที่บูชาอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติครับผม
อืม
ก็มีไว้ติดตัวแล้วอีกอย่างหนึ่งคือจิตใจที่เราอยู่ข้างในเนี่ยแหละคือทำสมาธิแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเรายิ่งสงบอ่ะมันจะยิ่งแบบเอากลายเป็นธรรมะเฉยเลย
เออดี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 
<laughs> คือแบบถ้า
เออดี
ดีดี
เรา
ดีดี
ยิ่งมีสติยิ่งสงบอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ใช้ชีวิตแบบที่มันทุกอย่างมันเคลียร์มันโฟกัสในระวังในทุกคำพูดแล้วก็ระวังในทุกการเดินของเรา
เออ อื
มากกว่าครับผม
มอย่างวันเกิดของขวัญให้ตัวเอง
อืมมีอะไรพิเศษไหมอืม
ของขวัญให้ตัวพีคเหรอฮะ เป็นอุปกรณ์ทำเพลงครับผม
โอ้
ใช่ที่ตามหามานานแล้วก็ดันมีโอกาสได้เจอ
อ่า เออ
แล้วก็คือเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่พีคได้เอามาทำงานด้วย
อืม
อ่า
อะไรเงี้ยครับ
ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ใหม่ที่จะเกิดขึ้น
เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ทำไปเรื่อยอะไรเงี้ยฮะ
อ่า
ใช่ครับผม
อ่ะเห็นมิ้นเข้ามาอวยพรด้วยแท็กลูกแท็กอะไร
อ๋อใช่ครับก็จริงๆในทุกทุกปีแหละครับผมก็มาร่วมอวยพรกันในวันเกิดเนาะ ครับ
อย่างปีนี้เขามีของขวัญให้ไหมคะ
ปีนี้เหรอฮะ ก็ปีนี้จริงๆ ก็มีเรื่อง อวยพรให้ละครแบบว่าปังๆเนี่ยแหละเพราะว่าละครอ่ะพอหลังจากวันเกิดไม่กี่วันก็ละครก็จะ on แล้ว
อืม
ซึ่งวันนี้จริงๆพี่รอคอยมานานมากเลยนะเพราะว่าละครเรื่องนี้ปิดกล้องไปประมาณ2ปี
เออ
เนาะบางคนอาจจะมองว่าหน้าพีคเอ๊ะทำไมหน้าไม่เหมือนในทีวีอ๋อมัน 2 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยก็เลย
มันนานแล้ว
มันโตขึ้นปีนี้โตขึ้นปีนี้โตขึ้น
<laughs> มันโตขึ้นแหละใช่ครับโตขึ้นโตขึ้นก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยมันเป็นของขวัญสำหรับพีคด้วยเหมือนกันแล้วก็เป็นคำอวยพรสำหรับพีคเหมือนกันเพราะว่า อยากให้ทุกคนได้ดูวันนี้เร็วๆครับผม
อื
ครับ
แอบมีความกังวลในความแบบที่มัน on ช้าอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
จริงๆความกังวลไม่มีครับแค่อยากจะให้ทุกคนได้ดูตื่นเต้นมากกว่าเพราะว่าตัวละครเนี่ยเป็นบทที่พิงไม่ได้รับมาก่อนเลยจริงๆอย่างที่เคยบอกไปเนาะแล้วก็เป็นตัวละครที่อันเนี้ยพิงตั้งใจมากๆในการเล่นตัวนี้เพราะว่ามันใช้ energy สูงครับผมเพราะมันไม่ใช่ตัวพิงเลย อะไรแบบนั้น
น้องครับพี่อัปเดตชีวิตคุณพ่อหน่อย
ได้ครับ คุณพ่อเป็นมีลูกอีกคนครับ น้องหมา
อ่า
อ่าใช่โอ้ยพี่พูดอย่างนี้ <laughs> เดี๋ยวขอโทษไม่คือ
ไปด้วยนะ
มันกำลังแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะมันพุ่งไปก่อนไงก็เลี้ยงน้องหมาครับก็คือจริงๆอ่ะพีคมีน้องหมาพุดเดิ้ลทอยเนาะเป็นชื่อคาฟี่อะไรเงี้ยฮะ ทุกวันนี้เขาแบบ happy ในการที่เขาได้อยู่กับน้องหมาอะไรประมาณนั้น
ตอนนี้ก็เหมือนเฟดออกจากงานในวงการไปแล้ว
ก็ในงานในวงการถ้ามีโอกาสเขารับอยู่ครับจริงๆเขาแอบบอกมาว่าถ้าใครมีโอกาสก็ติดต่อเขาได้ครับผมครับไม่เขาไม่ติดอะไรอะไรเงี้ย
เขามีบ่นคิดถึงงานในวงการหรือว่า
เอออยากกลับมาเล่นละครอะไรอย่างงี้ไหมคะ
โอ้ย คิดถึงกองครับเขาบอกตลอดว่าเฮ้ยมันเหมือนแบบเราพิกจะเรียกเราเนาะ นายเราแบบคิดถึงกองละครเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นอาชีพเรามาหลายปีเนาะแต่ตอนเนี้ยเขาก็อยู่ในช่วงที่เฮ้ยเขาสบายตัวมากขึ้นไม่ได้ออกไปทำงานแบบ7วันติดแบบที่เขาเคยทำมาก่อนเนาะช่วงที่เขาออกทำงานเนี่ยตอนเด็กพี่ไม่ได้เจอเขาเลย
อืม
ไม่ได้แทบไม่ได้เจอเลยคือได้เจอวันหนึ่งแล้วเขาก็ต้องไปต่างจังหวัดต่ออะไรเงี้ยฮะ
อืม
เหมือนช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่เขาทดแทนแบบพี่ก็ไปอยู่อังกฤษด้วย กลับมาปุ๊บเขามีโอกาสได้อยู่กับลูก
อืม อ่า
แล้วก็ได้อยู่กับน้องหมาได้อยู่กับคุณแม่จริงๆที่เขาควรจะได้ใช้ชีวิตได้พักผ่อนจริงๆ
อืมคนมองว่าเขาจะเกษียณอะไรอย่างงี้จริงๆมันมีความเกี่ยวอะไร
<laughs> ก็จริงๆคุณพ่อช่วยงานพี่อยู่ครับช่วยงานอยู่เบื้องหลังแล้วก็จริงๆไม่ว่าโปรเจกต์อะไรที่บิ๊กทำอะอย่างเช่น MV อะไรเงี้ยก็เป็นเขาที่คอยช่วยประสานคอยดูแลอะไรเงี้ยในช่วงที่บิ๊กไม่มีเวลาจริงๆก็เป็นเขาที่คอยมาเป็นแบบเอาง่ายๆก็มือขวาให้พี่ด้วยอะไร
อ่ากลายเป็นฝ่าย support แล้ว
ฝ่าย support เลยครับผม
เหมือนแบบคนทำงานตลอดทำงานอยู่ในวงการตลอดแล้วเวลาพอแบบเบรกไปแบบไม่ค่อยมีงานแบบเขาเครียดไหมคะ
จริงๆไม่ได้เครียดนะครับแต่ก็คือเขาสบายใจที่ได้เห็นลูกได้เติบโตแล้วอะไรเงี้ยก็ได้คุยกับคุณพ่อว่าเฮ้ยรู้สึกยังไงที่พีคได้มาอยู่แบบบนจอแก้วเนาะแล้วก็เหมือนแบบทุกคนได้เห็นเขาก็ มันเขาเราแบบเราสบายใจแล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาทุกวันนี้เขาก็หาให้ตัวเองแบบ busy ตลอดเวลาโดยการรดน้ำต้นไม้ตอนเช้าอะไรเงี้ย เรารดนานมาก3 ชั่วโมงบางที
โอ้โห
คือพี่ไม่ใช่ไม่ได้ล้อเล่นเลย
บ้านใหญ่ไงบ้านเราใหญ่
คือต้นไม้โตจนไม่รู้จะโตยังไงแล้วฮะคือแบบรดไปเรื่อยแล้วก็วนอยู่ที่เดิมแล้วบางทีพี่ทำงานเสร็จพี่ออกมาแบบจากสตูแล้วก็แบบป้าทำอะไรอ่ะอ๋อรดน้ำต้นไม้
เออ
ซึ่งตอนเช้าพี่ก็เจอไปแล้วเขารดน้ำต้นไม้ไปแล้วอะไรเงี้ยแต่เขา happy ครับรดน้ำต้นไม้แล้วแบบสบายใจ
คือกิจกรรมยามว่างก็คืออยู่กับน้องหมาแล้วก็รดน้ำต้นไม้
น้องหมาใช่ แต่ตอนนี้เขาเข้าฟิตเนสครับผมก็ออกกำลังกายดูแลตัวเองแล้วตอนนี้คือแบบฟิตมาก ฟิตมากแล้วแบบบางทีจะชอบแบบมาดูว่าเฮ้ยนายเราเข้าคลาสนี้นะแบบแคลอรี่เรา
อืม
burn ได้เท่านี้
เออ
คือมันเป็นอะไรที่แบบเราเห็นแล้วเราก็สบายใจสนุกสนุก
กลายเป็นว่าอวดซิกแพคกันแล้วพ่อลูก
อ่าใช่โอ้โหอวดกล้ามเดินมาใส่เสื้อกล้ามทั้งวัน
เออจริงเหรอ
เออเดินมาบางวันเดินนี่ถอดเสื้อมาเป็นไงนี่ เออใช่พี่ก็เลยบอกป้าไปใส่เสื้อเถอะอะไรเงี้ย <laughs> ประมาณนั้น
ถามว่าคุณพ่อกับคุณลูกใครฟิตกว่ากันคะ
อะไรนะครับ
คุณพ่อกับคุณลูกใครแบบ
ใครร่างทองกว่ากัน
ร่างทองกว่ากันเหรอฮะ
เออ
มันก็คนละวัยกันนะเนาะแน่
ขิงพ่อปะเนี่ย
ขิงพ่อขิงพ่อจริงๆก็พยายามร่างทองทั้งคู่แหละ <laughs> แต่มันอาจของพี่อาจจะมีเรื่องอาหารการกินบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็เตรียมตัวร่างทองอยู่ครับผม ครับเมื่อวานก็เพิ่งไปเล่นเวทมานี่วันนี้ก็ไม่กล้าขยับอะไรเยอะครับเดี๋ยวยิ่งปีเบญจเพสอยู่เนาะ <laughs> เดี๋ยวกล้ามเนื้ออักเสบ <laughs> ครับผม
ก็คือมี plan ที่เราอยากจะฟิตร่างทองของเราเหมือนกัน
จริงๆชอบครับจริงๆคนชอบแบบชอบอะไรเกี่ยวกับสุขภาพอยู่แล้วแล้วก็แบบเอ้าเราก็ดูแลสุขภาพร่างกายตั้งแต่ต้นทำไมไม่ดูแลไปเรื่อยๆให้มันดีขึ้นกว่าเดิม